ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายอิทธิ ศิริรัฐยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมพิธีเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อขยายศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และข้าวคุณภาพดีแบบยั่งยืน ภายใต้โครงการสนับสนุนการลดต้นทุนการผลิต ด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว วันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายอิทธิ ศิริรัฐยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมพิธีเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อขยายศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และข้าวคุณภาพดีแบบยั่งยืน ภายใต้โครงการสนับสนุนการลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตร สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยมีนายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิกล่าวต้อนรับ นายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าวกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการ ในการนี้นายศรัณยูภูลลาภ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายธนสิทธิ์ธนากีรตินันท์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมงาน ณ โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ พร้อมนี้ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะ ได้มอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกร จำนวน สิบเอ็ด หน่วยงาน ได้แก่ กรมการข้าว มอบเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว และโดรนสำรวจ จำนวน หนึ่งร้อย ลำ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มอบโฉนดเพื่อการเกษตร การยางแห่งประเทศไทย มอบน้ำหมักปลาหมอคางดำ และเงินอุดหนุนกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยาง กรมส่งเสริมการเกษตร มอบท่อนพันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่าง และมอบต้นพันธุ์กล้วยหอมทอง กรมประมงมอบพันธุ์ปลาและป้ายเงินอุดหนุนจำนวน หนึ่งแสน บาท ให้องค์กรชุมนุมประมงท้องถิ่น ธนาคารผลผลิตเกษตรด้านประมง หนองอีเลิง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ กรมหม่อนไหม มอบพันธุ์หม่อนสด พันธุ์เชียงใหม่ และเงินอุดหนุนจำนวน สี่ โครงการ กรมวิชาการเกษตร มอบใบ จี เอ พี มะม่วงบ้านโหลน จำนวน สิบ ราย พร้อมทั้งเมล็ดพันธุ์ผัก กรมปศุสัตว์ มอบสัตว์โครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ กรมพัฒนาที่ดิน มอบโครงการจัดการระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อปรับเปลี่ยนกิจกรรมการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสม กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ มอบสมุดบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนและต้นทุนประกอบอาชีพ พร้อมทั้งเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวและปุ๋ย สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มอบน้ำดอกเกลือล้างผลไม้และดอกเกลือเพื่อบริโภค และกรมส่งเสริมสหกรณ์ มอบเงินสนับสนุนกองทุนพัฒนาสหกรณ์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจสหกรณ์จำนวน สิบ สหกรณ์ และศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะได้เยี่ยมชมนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายอิทธิ สิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ เดินทางถึงโรงเรียนแก้งคร้อวิทยา ตำบลหนองไผ่ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ นายปรัฐกร บุษาวรรณกร นายอำเภอแก้งคร้อ กล่าวต้อนรับ นายอัครแสนคีรี โล่วีระ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขตเจ็ด บรรยายสรุปสภาพปัญหาและแนวทางการพัฒนาเขตพื้นที่อำเภอแก้งคร้อ นายไพฑูรย์ ศรีมุข ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หก บรรยายสรุปการพัฒนาแหล่งน้ำในเขตพื้นที่อำเภอแก้งคร้อ ในการนี้นายศรัญญู ภูลลาภ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมงาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้กล่าวเปิดงาน พร้อมมอบนโยบาย พบปะเกษตรกร และรับฟังปัญหาความต้องการแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ พร้อมทั้งมอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรจำนวน สิบสอง หน่วยงาน